สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning ค่ะ ออกมารับธรรมชาติอีกแล้วนะคะ จำกันได้ไหมคะ ตรงนี้ยายเคยพามาเดินชมบรรยากาศ เวลายายกลับมานะคะกทมเนาะ บรรยากาศก็จะสบายเย็นๆชิลๆนะคะ ถ้าจำไม่ได้ ให้สังเกตมุมนี้ค่ะ ต้นกล้วย <laughs> ต้นกล้วยทุกคน จำได้ไหม มารอบนี้ลูก เยอะมากนะคะ เออคืออันนี้เบลเลอร์เลยนู่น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 นะ นะคะ สบายใจนะคะ มาเดินชมบรรยากาศแบบนี้ทุกๆวันนะคะ มานั่งสูดเอาอากาศธรรมชาติ ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ก็ให้เพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ ดูด้วยเนาะ ยายก็จะประมาณนี้แหละ ยายเป็นคนชอบ อยู่บ้านยายก็ชอบธรรมชาตินะคะทุกคน วันนี้ยังไม่มีอ่าคุณพี่เขามาเนาะจะเป็นยายมาเที่ยวนะคะ อากาศดี บรรยากาศดีๆสวยๆแบบนี้นะคะ ก็นั่งรับลมนะคะ นั่งรับลมรับแดดไป รู้สึกว่าตรงนี้มานั่งบ่อยๆแล้วมันจะโล่งสะอาดสงบนะคะ ใบไม้ก็กวาดมาอยู่ตรงริมนี้นะคะทุกคน ก็ เอาบรรยากาศให้ชมเนี้ยไม่ได้อะไรนะคะ ก็เนื้อหาก็พามาเที่ยว พามาเที่ยวธรรมชาติบรรยากาศค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วยกันนะคะ ตื่นแต่เช้าค่ะเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะทุกคน นอนไวนะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดยายจะนอนไวมากนะคะ ไม่เกินสี่ทุ่ม อันนี้ไวแล้วนะ อ่าไม่เกินสี่ทุ่ม แต่ถ้าอยู่กรุงเทพก็อย่างบ้าแหละ ตาเขาก็ยังไม่นอนเนาะ ต้องอยู่เป็นเพื่อนกัน ซึ่งเราเป็นคนได้ยินเสียงดังไวมาก เสียงจะเข้าหูไวมาก เสียง กระทบ นะจ๊ะ อันนี้มาเป็นชุดฮัลโหลบะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ อารมณ์ดีนะ อ่า อารมณ์ดีใบหน้าเราจะได้ไม่แก่นะคะทุกคน อันนี้ชมเองชมเองไม่มีใครชมนะคะ ก็ต้องมีต้นตอก่อน อ่า ต้นตอที่เขาชมก่อนนะถึงพูดได้ถูกป่ะถูกป่ะนะคะ ขอมอบความสุขให้กับทุกคนวันนี้ที่เช้า ที่ยายพามาเที่ยวนะจ๊ะ รักๆเลิฟๆขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ให้พบแต่สิ่งดีๆ สมหวังในชีวิตนะคะ มีความสุขทุกคนจ้ะ รักๆเลิฟค่ะ